สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรายังอยู่กันที่มูลนิธิวัดไทยกุสินารา เฉลิมราชอินเดีย และวัดไทยพุทธคยาอินเดีย ก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับ ที่เราจะได้รับชมพระเดชพระคุณพระธรรมโพธิวงศ์วีรยุทธ์ก็จะได้ให้ข้อคิดคติธรรมกับพี่น้องชาวชุมชน เชิญรับชมได้เลยครับ
ในนามของมูลนิธิเห็นความลำบากความไม่คล่องตัว ของชุมชน จึงได้จัดข้าวสารแล้วก็อาหาร ให้ในจำนวนหมู่บ้านดังที่กล่าวมาทั้งหมดของชุมชน อาตมาภาพก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับศรัทธาของท่านที่ตั้งไว้ดีแล้วแล้วก็ชื่นชมยินดีกับท่านชุมชนหัวหน้าประธานท่านสำเนียงแล้วก็คุณสมยศ แล้วก็ทางชุมชน ที่อยู่ในละแวกมูลนิธินี้ได้ นำใจมารวมกัน นำใจที่วางเอาไว้แต่ละที่วางไว้นำมาเข้าอยู่ที่เดียวกันเรียกว่าเข้าใจกันที่ใดมีความเข้าใจกันมีความเห็นใจกันมีความดีใจต่อกันมีสิ่งอันที่ให้เกิดประโยชน์ร่วมกันชุมชนเหล่านั้นพื้นที่เหล่านั้น ย่อมเกิดความสงบร่มเย็นเป็นสุข มาภาพก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ให้และผู้รับ ขอการให้ในวันนี้ขอการรับในวันนี้จงเป็นตบะเป็นเดชะเป็นบารมี ให้ถึงที่สุดแห่งการพ้นจากความ ลำบาก ทุกข์ยากหรือพ้นไปจากความที่เป็นอันตรายทั้งปวงด้วย พัฒนัตยานุภาเวนะ สัพพเทวานเตชะสาอุปโนโควิโตโรโคสยามรัตเถ วินัสตุราชปุญญานุภาเวนะทัสสะปรมิตาหิจะอโรคิยะสุขันเจวะสทาโสถีพระวันตุเต ขอความสุขความสวัสดีความมีชัย ที่ห่างไกลจากโรคาพยาพยาธิทั้งหลายทั้งปวงจงนำพาท่านไปสู่ในพื้นที่ปลอดภัย คือแดนแห่งบรมธรรมได้แก่พระนิพพานขอความสุขความเบิกบานใจ ตื่นรู้เบิกบานจงได้บังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วถึงกันทุกท่านเทอญ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ในความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระธรรมโพธิวงศ์ที่ได้เดินทางมาเรียกว่าเป็น ขวัญเป็นกำลังใจให้กับ ชุมชนทั้งสองชุมชนแล้วก็พี่น้องชาวพุทธของพวกเราที่อยู่ แต่ละชุมชนนั้นๆแล้วก็ในฝ่ายของ กรรมการมูลนิธิของวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชของวัดไทยพุทธคยาที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตาเป็นประธานอุปถัมภ์ ที่ได้มาเป็นประธานในการมอบ สิ่งของในวันนี้ตามที่คุณณรงค์ฤทธิ์เอี่ยมเจริญยิ่งท่านประธานมูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชได้กล่าวถวายรายงานไปแล้วนั้น ในโอกาสนี้จะได้กราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นองค์ประธานในการมอบข้าวสารพร้อมด้วย ประธานมูลที่ทั้งสองและก็คณะกรรมการที่ได้มา มอบในวันนี้ขอกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ที่โต๊ะด้านของนู้นนะครับจะได้เจริญพรตัวแทนชุมชน ที่ละชุมชนได้เข้ารับครับ ในโอกาสนี้จะได้เจริญพร ประธานชุมชนน้อมเกล้าซึ่งมีคุณสำเนียง ภาค ปราดทองได้เข้ารับ ในลำดับที่หนึ่งนะลำดับที่หนึ่ง ผมด้วยคณะกรรมการนะพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ต่อไปขอเจริญพรประธานชุมชนทรัพย์สินเก่านะคุณสมยศ เอี่ยมวิจิตรซึ่งมีลูกบ้านถึงห้าร้อยหลังคาเรือน
จะมาแจกเนี่ยเอาของดีๆทั้งนั้นเราไม่ได้เอาของถูกๆ
สวดต้องสวดสวดสวดมนต์ยิ่งดีสวดนะโมตัสสะก่อน ช่วยบ้านช่วยเมือง รักษาตนไม่ให้เป็นโควิดก็ชื่อว่าช่วยบ้านเมืองแล้วทำบุญที่ดีที่สุดก็คือรักษาตนเอาไว้ดีๆ ไม่จำเป็นจะเป็นนะ ท่านประธานต้องเสกเลยนะนะโมตัสสะนะ เป็นข้าวทิพย์เลย ทานแล้วก็ให้หายโรคหายภัยให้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 สุขภาพร่างกายดีแข็งแรงดี จริงอ่ะไปแล้วท่าน เนี่ยเห็นไหมอินเดียเป็นไงอ่ะ
เชิญเชิญเชิญ ส่ง
ไปส่งท่านก่อน เดี๋ยวเขาจะขนไปเลยครับ
มีรถมาไหม
มีครับ